สวนรุ่งโรจน์อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูการแพ็คของนะคะ แพ็คกิ่งพันธุ์มะนาวส่งลูกค้านะคะ เนื่องจากว่าสินค้าจะเดินทางไกลนะคะ เราก็จะต้อง ทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ ไซส์ที่เห็นนี่เป็น เป็นไซส์สามสิบห้าบาทของมะนาว พันธุ์ไร้เมล็ดตาฮิตินะคะ ขอโชว์โชว์กิ่งนะคะ ไซส์ขนาดนี้นะคะ นี่คือไซส์มาตรฐาน แต่ว่าจะมีไซส์พิเศษที่เราให้ลูกค้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าจำนวนไม่พอเราก็จะแถมไป ก็จะมีไซส์ไซส์ส่วนใหญ่จะเป็น ไซส์ขนาดนี้นะคะ ไซส์ยาวค่ะ ก็จะเป็นไซส์ยาวนะคะ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร บางกิ่งก็หนึ่งเมตรนะคะ เนื่องจากกิ่งพันธุ์เราจะเดินทางไกลนะคะ เราก็เลยต้องทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อที่จะลดความเสียหาย ระหว่างที่ขนส่งนะคะ เราจะต้องทำการริดใบนะคะ เพื่อให้ มะนาวไม่ได้เกิดการคายน้ำมากนักระหว่างช่วงเดินทางนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดอากาศร้อนอยู่ในถุงนะคะ ในกล่องพัสดุ ท่านลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเกิดว่า มีใบร่วงนะคะ ถ้าถ้าใบร่วงก็จะเป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าเกิดเขาร่วงเดี๋ยวพอเราเอาไปชำนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดมาใหม่ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้นะคะ แนะนำให้มารับที่สวนรุ่งโรจน์ได้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้ามารับใกล้เนี่ย ขนส่งเองมันก็จะทำให้ลดความเสียหายได้เยอะนะคะ ก็จะกิ่งพันธุ์ที่ที่เราตัดลงมาเราก็จะได้ไม่ต้องมาตัดกิ่ง ไม่ต้องริดกิ่งเล็กออก ลูกค้าก็จะได้กิ่งกิ่งเต็มๆไปเลยนะคะ ตุ้มตอนของที่สวนรุ่งโรจน์มีอยู่ด้วยกันสามไซส์นะคะ จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์นี้นะคะเป็นไซส์เล็ก รากก็ประมาณนี้นะไซส์เล็ก แล้วก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ ก็จะเป็นขนาดนี้ แล้วแต่ขนาดกิ่งนะคะ ดูดูดูขนาดกิ่งนะคะ นี่นี่นี่ราคาสามสิบห้าบาทนะคะเห็นไหมคะ ไซส์ขนาดเกือบนิ้วโป้งนะคะ บางกิ่งก็ติดลูกแล้วนะคะ ดังนั้นก็ มั่นใจได้เลยว่ากิ่งพันธุ์ที่ รับไปเป็นกิ่งพันธุ์ที่ สามารถออกลูกได้ทันทีนะคะ เมื่อลงดิน ชุดนี้เราจะส่งที่จังหวัดลำปางนะคะ เดินทางไปไกลหน่อย ค่ะ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเป็น ตัดเอาเก็บไปแล้วนะคะ ใบนี้เป็นใบกิ่งที่เราตัดทิ้งนะคะ อีกชุดหนึ่งส่งไปแล้วเรียบร้อย ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจกิ่งพันธุ์จากสวนรุ่งโรจน์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์สอบถามราคากันได้ค่ะ ซื้อเยอะแล้วก็ ลดราคาให้ได้นะคะ ถ้ากิ่งพันธุ์มีพร้อมนะคะ เราก็จัดส่งให้ได้เลยไม่ต้องรอ สามสิบ วันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากิ่งพันธุ์ไม่ไม่พอนะคะ ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ